เย้อยู่กับฟ้าจ้า in อาบูดาบีฟ้าเป็นครั้งแรกยังไม่ได้มา
ดีค่ะ
มาตอนนี้ฟ้าย้ายแล้ว
ท้ายก่อนลาออก
เออวิธีพาเที่ยวของอะไรของเราออก ออกไปอยู่คาเท่เนาะ
ใช่แล้ว
เย้สวย รถเรามาแล้วจ้ะ นี่เดี๋ยวจะไปหาหาพักน้อง ซึ่งตอนที่น้องไปแหน่คือไม่ได้เข้ามาเลย
เพิ่งเคยเจอเจอกันตอนจะออก
ตอนที่หนูมา Etihad ที่ก็แบบว่าบินสวนกับหนูตลอด
ใช่
เอาเรื่อง benefit ให้ฟังหน่อยเซ
Benefit ก็คือตอนนี้เป็นทำ business ก็คือจะได้
ตอนนี้ อืม
basic salary เพิ่มมาจากเดิมก็ประมาณหมื่นสองหมื่นส่วนชั่วโมงบินตอนนี้ Etihad ก็เพิ่มค่าชั่วโมงบินให้แล้วชั่วโมงละ
ชั่วโมงเท่าไหร่
business หกร้อยห้าสิบบาท ประมาณหกร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ benefit ทั่วไปก็คือตั๋ว staff ปกติเลย จอง business ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ แล้วก็ให้แฟนได้ รถบัสฟรี ค่าน้ำค่าไฟฟรี
อืม
เปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนได้หมดเลย นอกนั้นก็มีส่วนลดแบบ Ferrari World ส่วนลดสถานที่ท่องเที่ยวแถวๆเนี้ยได้หมดเลยถ้าเป็นลูกเรือ Etihad
แล้วอะไรเดี๋ยวว่าย้ายละย้ายไปคาเท่
ใช่ย้ายไปเป็นสาวฮ่องกง
ไปจากฮ่องกงจ้ะไปไหว้พระได้
เออไปเป็นสายมูไงหนูเป็นสายมูไง
เออ ได้ฮ่องกงเลยใช่ไหมโอเคได้
ใช่
เย้อันนี้ก็อยู่หน้าหอพักแล้วนะจ๊ะ วู้ แรกเจตอนเป็นแอร์เอมิเรตส์ก็คือแบบ โอ้ไม่อยากพูดเลย คืออย่าเรียกว่าดูไบเลย เรียกว่าไกลๆ นี่ทุกคนห้องนั่งเล่น living room ก็โอเค อยู่กี่คนสองคน นี่ทุกคนก็แบบมีสเปอร์
หอพักนะคะจะมีสองห้องคือห้องนอนหนึ่งกับห้องนอนสอง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยได้ห้องนอนสองจะเป็นห้องนอนเล็กแบบไม่มีอะไรแต่ว่าห้องนอนหนึ่งจะมีอ่างอาบน้ำแล้วก็มีระเบียงข้างนอกด้วย
ไม่แต่ของน้องน้องไม่ได้มีห้องน้ำข้างนอก
ห้องน้ำทุกคนมีในตัวหมดเลย
อ๋อมีในตัวอยู่แล้วอ่ะยังยังดีถ้าของ Emirates ไม่ใช่นะจ๊ะ Emirates นี่คือเสียงดวง
ใช่แล้วก็จะมีห้องน้ำแขกอีกห้องหนึ่ง
อืมอืมก็คือสามห้องน้ำ
แล้วก็ห้องครัว ห้องนั่งเล่น นำเสนอนะคะ
อ่ะนำเสนอแม่เร็วเดี๋ยวแม่นกดูส่งมาให้แม่นกดู
นี่กระดูกหมูของแม่
แม่แพ็คมาให้เลยเหรอ
ใช่อันนี้ของกินฟีดอันนี้ของเมดมีนี่ด้วย
แม่เป็นห่วง
มาจากตั้งแต่ปีที่แล้วยังกินไม่หมดเลยอ่ะ
แม่บอกโอเคไป
โอเคเลย
สรุปเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยวต่อไปเที่ยวดูรู้
ไปกันค่ะ
ไปสรุปแล้วมา Etihad รอบนี้อยู่มาสองปีไม่เคยไปเที่ยวเลย
ใช่ สองปีอ่ะแค่คิดดู
สองปีไม่เคยไปไหนเลย ไลฟ์สไตล์เป็นไงบ้างคะ
เหมาะกับคนที่ชอบความสงบค่ะที่นี่ก็คือแบบ introvert ถ้า introvert มาอยู่ที่นี่ก็คือจะแบบชอบมากแต่นี่อยู่ไม่ได้ไง
ชอบ ก็สายปาร์ตี้ก็คือไม่ได้
ใช่ แล้วก็เน้นแบบเรียบง่ายทำอาหารกินเองเพราะว่าร้านอาหารแบบว่าไกลมาก
อืม ว่าหอพักหนูก็โอเคนะอยู่ใกล้แบบที่เที่ยวใหม่
ตอนนี้ทำงานมาสองปีแล้ว
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกี่สาย
สองสายสองสายอยากได้สายที่สามอ่ะพี่คิม
สองสายเออ เออสาธุเดี๋ยวขอให้ให้บินไปคาเทก่อน
โอเค
อืม แต่วันนี้ก็ไปเที่ยวก่อนนะสรุปแล้วฉันพาน้องเที่ยว เรียกว่าโอเปร่คล้ายๆโอเปร่าได้ไงเห็นแหลมๆนั่น
อ๋อ
เออ นี่ นี่นะ สรุปนะคะ น้องไม่เคยมาสักที่เลย
เดี๋ยวพี่คิมพาเที่ยวเองวันนี้ พี่คิมจะพาไปทุกที่ที่อยู่ที่อาบูดาบี happy สุดๆตื่นเต้น
พายเรือวะล่ะ อินเทอร์เนอินเทอร์เน นี่เขามี Arabic coffee นะเว้ย เฮ้ยแกโทบี้ดัง โทบี้อร่อย
โอเคคิม
กินโทบี้ โทบี้ใช่ฉัน โทบี้มีสาขามาจากดูไบ
ไปฮะ
เนี่ยสรุปแล้ววันนี้อยู่กับไกด์ครีมนะ ฉันก็งงกันว่าสรุปว่าฉันไม่ได้ Etihad หรือฉัน
คนคนตื่นเต้นคือนี่นะเนี่ย
ทำไหมก่อนออก
ซาอุดิ
สวยอ่ะเขาทำดี
สวยมากทุกคน
ใช่ ที่มันก่อสร้างข้างหลังอ่ะ แพงมากนะจ๊ะ ตอนเอาแพงอ่ะ ถูก ตอนเนี้ยแพงแล้ว มันสงบอ่ะอาบูอ่ะ